สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มหายศพาเที่ยวมื้อนี้พาพี่น้อง ไปเที่ยวหน้าสวนสัตว์อุบลราชธานี ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยพิกัดอยู่ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่คือสวนสัตว์เปิดอุบลราชธานี มหายศพาเที่ยวพาพี่น้อง พามาชมหน้าสวนสัตว์อุบลราชธานีครับ ขอบคุณสวนสัตว์อุบลราชธานี ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ นี่คือปากทางเข้าปากทางออก หน้าสวนสัตว์อุบลราชธานีสวยงามครับพี่น้อง มหายศพาเที่ยวมาตอนเย็นนะครับ มาออกกำลังกายก็ถือว่าได้มีโอกาสนำเสนอภาพดีๆ พี อาร์ นำเสนอให้พี่น้องทุกท่านที่สนใจพาลูกพาหลานพาครอบครัว มาชมมาสัมผัสกับเพื่อนร่วมโลก สัตว์ประเภทต่างๆนะครับ สัตว์หายาก สัตว์เปิดต่างๆล่ะครับพี่น้อง นี่ นี่คือรูปจำลองหรือว่ารูปปั้นสัตว์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในสวนสัตว์อุบลราชธานี มหายศพาเที่ยวกะเลยพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการตกแต่งหน้าสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางออกทางเข้านะครับ ถูกจัดตกแต่งในบริเวณหน้าสวนสัตว์ได้ลงตัวนะครับ บ่ว่าจะเป็นรูปปั้นของช้างของเสือนะครับ ช้างม้าวัวควายเต็มนะครับ นี่เป็นอีกประเภทของการจัดในการนำเสนอ อนุรักษ์สัตว์ป่าและอนุรักษ์ป่า ดงพงพีให้อยู่กับพี่น้องในชุมชนตลอดไปนี่คือทางออกครับ ทางออกมาจากสวนสัตว์เข้าไปก็เป็นสวนสัตว์เปิดนะครับ ที่มีบริเวณอาณาบริเวณกว่า สองพัน ไร่ขึ้นไปนะครับ ในการจัดตั้งสวนสัตว์ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยที่สวนสัตว์อุบลราชธานีครับ ถูกจัดตกแต่งเนรมิตนะครับ ให้เป็นสถานที่จุดแลนด์มาร์คจุดเช็คอิน สถานที่ท่องเที่ยวของชาวอุบลและก็ชาวอีสานใต้กะมีพี่น้องใกล้เคียงบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหารนะครับ พาญาติญาติพาครอบครัว เข้ามาชมและสัมผัสบรรยากาศสวยงาม และก็ความน่ารักของสัตว์ประเภทต่างๆ ประเภทสัตว์หายาก กะมีทุกประเภทให้เบิ่งให้ชมกันนะครับ ที่มหายศพาเที่ยวนำเสนอนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยว ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมตลอดคลิป ทุกคอนเทนต์ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้ผู้ที่ตั้งใจนำเสนอคลิปดีๆ สาระดีๆ บันเทิงดีๆ สู่สายตาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน นี่ก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ มีม้าลายนะครับ มียีราฟนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปปั้นจำลอง ว่าสวนสัตว์อุบลราชธานีมีเกือบทุกประเภทที่นำเสนอตรงนี้นะครับ เพิ่นก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงบ่ายสามครึ่งนะครับ หรือว่า สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ เข้าชมแต่ละรอบนะครับ และก็มีเจ้าหน้าที่คอยบริการมีรถนำชม และก็มีเจ้าหน้าที่บอกขั้นตอนต่างๆ เรื่องของการรักษาความสะอาด การรักษาความปลอดภัยเซฟ นักท่องเที่ยวต่างๆ ในการเข้าไปใกล้กับสัตว์นะครับ อาจจะเป็นพาหนะหรือสิ่งต่างๆ เพิ่นก็ได้บอก ให้สาระให้ความรู้ก่อนที่จะเข้าไปชมนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งของสวนสัตว์อุบล สวนสัตว์อุบลราชธานียังได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของสมาคมสวนสัตว์โลกนะครับ หรือว่าวาซ่า นี่ก็เป็นอีกความภาคภูมิใจของชุมชนชาวอุบลราชธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ เป็นสมาชิกขององค์การวาซ่า หรือว่าองค์การสมาคมสวนสัตว์โลก ไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวครับ นี่คืออีกภาพบรรยากาศสวยๆ ปากทางเข้าสวนสัตว์ ทางเข้าทางออกนะครับ มหายศพาเที่ยว มานำเสนอตอนเย็นๆนะครับ ในช่วงที่ทางสวนสัตว์ปิดนะครับ ก็เลยบ่สามารถจะไปนำเสนอภาพดีๆ สาระดีๆนะครับ จากที่ต่างๆในสวนสัตว์ก็เลยนำเสนอ ภาพหรือรูปปั้น รูปจำลองของสัตว์ต่างๆ บ่ว่าจะเป็นเสือดาวเป็นหมีล่ะครับ สัตว์ที่น่ารัก สัตว์โลกน่ารัก จากซาฟารีเวิลด์นี่สวยงามล่ะครับ ถูกจัดตกแต่ง แค่ดูหน้าสวนสัตว์ก็ยังเท่านี้นะครับ ถ้าได้เห็นของจริงตื่นเต้น อลังการ งานสร้างล่ะครับพี่น้อง พิกัดอยู่สวนสัตว์อุบลราชธานี บ้านดงคำอ้อ ตำบลขามใหญ่ หรือเทศบาลตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวจังหวัดกะบ่เกิน สี่ถึงห้า กิโลนะครับ กะมาฮอดจอดถึงอยู่ในชุมชนเขตเทศบาลตำบลขามใหญ่นะครับ หลังศาลากลางหลังใหม่นะครับ หลังชลประทาน อุบลราชธานีนะครับ นี่คืออีกบรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกับผู้ที่ทำคลิปนำเสนอสาระดีๆบ่ว่าจะเป็นสาระบ่ว่าจะเป็นบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มหายศพาเที่ยวนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมตลอดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในการนำเสนอแต่ละคลิป คลิปนี้มหายศพาเที่ยวนำเสนอพาพี่น้องมาเที่ยวหน้าสวนสัตว์อุบลราชธานี ขอกราบขอบพระคุณสวนสัตว์อุบลองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ ถือว่าเป็นการนำเสนอสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ เผยแพร่ให้ชุมชน ให้นักท่องเที่ยว ผู้สนใจได้เห็นสาระดีๆนะครับ ได้มีโอกาสพาครอบครัว มาเปิดหูเปิดตามาสัมผัสมาอนุรักษ์นะครับ มาสวนสัตว์ถือว่ากะมาช่วยกันรณรงค์นะครับ มาศึกษาแหล่งการเรียนรู้นะครับ เชิงระบบ เชิงนิเวศนะครับ เชิงสิ่งแวดล้อมต่างๆ จะบอกไปว่าจะเป็นพืชพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆ ที่ยังหลงเหลืออยู่ในป่าสวนสัตว์แห่งนี้ และก็มีสัตว์ต่างๆ บ่ว่าในและต่างประเทศนะครับ ที่มาจัดนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยวนะครับ ซึ่งมหายศพาเที่ยวนำเสนอคลิปสาระเกี่ยวข้องกับสวนสัตว์อุบลราชธานี คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ